เปิ้ลหัทยาเผยข้อความซึ้งถึงตั้วศรัณยู ยี่สิบเก้า ปีรักนี้ไม่เปลี่ยนแปลง เป็นเวลาเกือบสามปีแล้วกับการจากไปตลอดกาลของพระเอกในตำนาน ตั้วศรัณยู แม้ตัวจะจากไปแสนไกล แต่ความรักความคิดถึงยังคงอยู่ในความทรงจำของใครหลายคนโดยเฉพาะภรรยา เปิ้ลหัทยาวงกระจ่าง และล่าสุดวันนี้วันที่ สาม มิถุนายนเป็นวันครบรอบแต่งงาน ยี่สิบเก้า ปีของทั้งคู่ งานนี้เปิ้ลหัทยา ก็ได้โพสต์ภาพรำลึกถึงสามีผู้ล่วงลับ พร้อมข้อความบอกไว้ว่า ยี่สิบเก้า ปีที่แล้ววันที่ สาม มิถุนายน สามเจ็ด เก็บไว้ในความทรงจำตลอดไป ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์มากมาย